เครื่อง PS5 จะมีเข้ามาขายอย่างมากในเดือน 6 ที่จะถึงนี้แล้ว จริงเหรอ มันก็มีข่าวลือออกมาอย่างนั้นนะครับ กับช่วงเวลานี้ และข่าวลือลักษณะนี้ถ้าจำกันได้เมื่อล็อตที่ 3 หรือล็อตที่ 4 นะครับ aconztv ก็จำได้ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะอยู่ในช่วงเวลานั้น ที่มันมีข่าวลือทำนองนี้ออกมา ว่าจะมีเครื่อง PS5 เข้ามาในรอบเดือนต่อไปอย่างมากมาย จนทำให้คนที่จองซื้อได้ในเครื่องรอบนั้น ได้มีการเทขายออกมาอย่างมากมาย จนทำให้ตัวราคารุ่นใส่ดิสของตัวเครื่อง PS5 นั้น มีราคาอยู่ที่ประมาณ 24,000 บาท ก็มีให้เห็นกันจนชินตา หรือบางคนอาจจะได้ไปที่ราคา 22,000 บาทก็ได้ กับราคาเครื่อง resale PS5 ตัวรุ่นใส่ดิสที่มันมีข่าวลือในทำนองนี้ แต่สุดท้ายของกลับยิ่งขาดหนักกว่าเดิมอีกในเดือนถัดไป ใช่ไหมล่ะครับ และทาง aconztv ก็ไม่รอช้าในวันที่ 26 เมษายนนี้ นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ใจกลางกทมอีกเช่นเดิมนะครับ กับตัวร้านค้าที่มาจากโซนี่โดยตรง นั่นก็คือ Sony Store ที่สาขาสยามพารากอน แต่สิ่งที่ได้พบเจอนั้นไม่ใช่เครื่อง PS5 แต่มันคืออุปกรณ์เสริมตัวแท่นชาร์จจอย DualSense ของเครื่อง PS5 ที่ขายดีพอๆกับตัวเครื่อง PS5 นั่นเอง มันก็ได้ทะลักเข้ามาอย่างมากมาย หรือสิ่งนี้กำลังจะบอกว่าเครื่อง PS5 นั้นจะเข้ามาเยอะขึ้นแล้วในรอบต่อไป มันก็คงจะดูเวอร์เกินไปหน่อยใช่ไหมล่ะครับ และก็ได้ถามพี่พนักงานนะครับ ว่าของที่มาเติมนี้กับตัวแท่นชาร์จ มีจำกัดสิทธิ์ให้ซื้อไหม พี่เขาก็บอกนะครับ ว่าให้ได้ 2 ชิ้นต่อ 1 คน กับตัวแท่นชาร์จจอย DualSense ใครที่กำลังตามหาก็ไปตามกันได้เลยนะครับ ที่ Sony Store สาขาสยามพารากอนและตอนที่ไปบันทึกวิดีโอนั้นก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 2ได้แล้วนะครับ ถ้าไปในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะยังพอทันกับแท่นชาร์จจอยสำหรับเกมเมอร์ที่กำลังตามหาในราคาที่เป็นธรรมอยู่นะครับ และถ้าถามว่า PS5 มันจะไหลทะลักเข้ามาในไทยกับช่วงเดือน 6 ที่จะถึงนี้มันเป็นไปได้ไหม หลายๆคนก็ต้องบอกว่ามันก็คงเป็นแค่ข่าวลือและโคมลอย เหมือนกับทุกครั้ง และเครื่อง PS5 นั้นมันก็คงจะจองยากและมีจำนวนที่น้อยอยู่อีกเช่นเดิม แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพื่อนๆก็อาจจะบอกว่า aconztv มโนอีกแล้วนี่นะ ก็เอาเป็นว่าเป็นมุมมองของ aconztv แล้วกันนะครับ ถ้ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเครื่อง PS5 ที่มันจะไหลทะลักออกมาอย่างมากกับเดือน 6 นี้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับในมุมมองของ aconztv นะครับ เช่นถ้า Sony นั้นต้องการเอาใจเกมเมอร์สาวก PlayStation ในฝั่งบ้านเรา หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้มากขึ้น ก็มองว่าช่วงเวลาเดือน 6 ที่จะมาถึงนี้ การที่จะมีเครื่อง PS5 ได้ไหลทะลักเข้ามาในจำนวนที่มากกว่าล็อตอื่นๆ มันก็เป็นไปได้เช่นกัน ถึงหลายคนจะบอกว่าประเทศอื่นอย่างประเทศญี่ปุ่น หรืออเมริกา มันยังหาซื้อได้ไม่ง่ายอยู่เลย ในช่วงเวลานี้ แต่ เพื่อนๆลืมอะไรไปไหมครับ ว่าเกมเมอร์ฝั่ง PlayStation หลายๆคน หรืออาจจะบอกว่าเกินครึ่งกำลังจะรอการได้ใช้งานตัว PlayStation Plus รูปแบบใหม่ ที่จะมีการขนเกมเก่าๆ มาให้เล่นอย่างมากมาย กับตัวแพ็กเกจ PlayStation Plus Extra และ Deluxe ซึ่งเหล่ากลุ่มประเทศที่จะได้เล่นก่อนใครในโลก นั่นก็คือกลุ่มประเทศในเอเชีย ที่มีประเทศไทยอยู่ด้วยนั่นเอง แม้แต่ประเทศญี่ปุ่นเองยังได้รับประสบการณ์ การเล่นเกมรูปแบบใหม่นี้ ที่ช้ากว่าประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับ และสิ่งนี้ก็เหมือนจะเป็นการเซอร์ไพรส์แบบเล็กๆ น้อยๆ กับเกมเมอร์ฝั่งภูมิภาคนี้เหมือนกัน และมันก็ไม่แน่ใช่ไหม เพราะตัวแพ็กเกจบุฟเฟ่แบบใหม่ การจะใช้งานได้ก็ต้องมีเครื่องเล่นเกม เพลย์สี่ และ PS5 โดยเฉพาะในตัวแพ็กเกจ Extra และ Deluxe นั้น มันก็มีข่าวออกมาว่าจะมีเกม Exclusive ของ PlayStation 5 มาไว้ในแพ็กเกจนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Returnal หรือ Spider-Man Miles Morales และตัวเกม PlayStation 5 Exclusive เหล่านี้เอง ก็เป็นตัวดึงดูดให้เหล่าเกมเมอร์เลือกที่จะอัปเกรดไปเป็นค่าบริการที่แพงขึ้นระดับ 2,000 บาทต่อปี ได้อย่างไม่ ลังเลดัง
I thought the highlight of the day will be just playing Marvel all day, but
นั้นทาง Sony ก็อาจ จะมีการตัดสต็อก ตัวเครื่อง PS5 เตรียมไว้แล้ว
I was lucky enough to play Iron Man on stage, so that was very grateful.
ล่วงหน้ากับประเทศกลุ่ม แรกที่จะได้ใช้บริการ PlayStation Plus
Yes, I'm just so excited. I didn't really have much sleep last night.
รูปแบบ ใหม่เหล่านี้ เหมือนเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยไป ในตัวและมันยัง
First time coming to Malaysia, it's such a nice country, very kind, and
สามารถเอาไปต่อยอดกับตัวข่าวประชาสัมพันธ์ได้ว่าบริการ PlayStation Plus รูปแบบใหม่นี้ได้มีสมาชิกใช้บริการทะลุหลักแสน
I honor to be here. Thank you for
หลักล้านบัญชีไปแล้ว กับเหล่าเกมเมอร์ในกลุ่มแรกที่เปิดใช้บริการ ดังนั้นตัวเครื่องเล่นเกม PS5 มันก็ต้องเข้ามารองรับกับตลาดในประเทศกลุ่มแรกที่ได้ใช้งาน PlayStation Plus รูปแบบใหม่ที่มากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งมันก็รวมถึงตลาดประเทศไทยด้วย จนเกมเมอร์ต่างๆ อาจได้เป็นเจ้าของเครื่อง PS5 กันมากขึ้น และตัวราคา resale นั้นก็ต้องยอมหลีกทางให้ และเหตุผลนี้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเครื่อง PS5 จะมีเข้ามาจำหน่ายที่มากขึ้นในช่วงเดือน 6 เหมือนกับข่าวลือที่ออกมาหรือไม่ หรือจะกลายเป็นเครื่อง เพลย์สี่ แทน อันนี้ก็ขำไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ และก่อนจากในท้ายคลิปนี้ก็มีของแถมมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพราะ aconztv ก็แวะไปที่ Sony Store แถวฝั่งธนดูนะครับ กับ Sony Store ที่ห้าง The Mall บางแค ก็มีของหายากกับตัวแท่นชาร์จจอย DualSense อยู่เช่นกันนะครับ แต่ตัวสาขานี้ aconztv ก็ถามเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าจำกัดจำนวนในการซื้อไหม พี่เขาก็บอกนะครับ จะเอากี่อันก็ได้ไม่มีจำกัดเลย และวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ